วันนี้เราได้มารีวิวที่ดินทำเลสวยอีกหนึ่งแปลงค่ะ เจ้าของ confirm นะคะว่าทำเลดีจริงๆ ห่างจากถนนเส้นสมุทรสงครามบางแพเพียงประมาณ หกร้อย เมตรเท่านั้น เข้าซอยมานะคะประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เราจะเจอกับวัดกลางวังเย็นก่อนค่ะ และก็วิ่งเรียบคลองมาเลยนะคะ อีกประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ เราจะเจอกับที่ดินแล้วจ้า ว้าว ที่ดินทำเลสวยจริงๆด้วยค่ะทุกคน เนื้อที่ สี่ไร่สามงาน สามสิบเก้า ตารางวา หน้ากว้างติดถนนด้านหน้ากว้างประมาณ แปดสิบ เมตรกันเลยทีเดียวจ้า และที่ดินแปลงนี้ถมแล้วเสมอถนนเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ ที่ดินเขาติดถนนถึง สาม ด้าน ด้านข้างและด้านหลังอีกด้วยนะคะ และยังมีคลองบางแพอยู่ด้านหลังที่ดินอีกด้วยค่ะ เป็นทำเลที่หายากมากๆ ติดถนนถึง สาม ด้านแล้วยังติดคลองอีก เป็นแหล่งชุมชนที่น่าอยู่ค่ะ เป็นทำเลที่สะอาดสะอ้าน ใกล้สาธารณูปโภคแบบครบๆ ใกล้โรงเรียน ปั๊ม โรงพยาบาล สถานีตำรวจ และสถานท่องเที่ยว อยู่ใกล้แหล่งชุมชน บอกเลยค่ะว่าต้องกระซิบราคากันหลังไมค์เลยค่ะทุกคน